ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ในบาร์วิวทะเลบนเกาะไปมา แขกทุกคนต่างตั้งตารอคอยการมาถึงของตะวันนา ทางโรงแรมเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้แขกที่เข้าร่วมงาน ทุกคนต่างดื่มเครื่องดื่มระหว่างรอตะวันนา บรรยากาศอบอุ่นอย่างยิ่ง แขกหลายคนถือโทรศัพท์มือถือ เปิดฟังก์ชันวิดีโอค้างไว้ และกล้องโทรศัพท์ทั้งหมดหันไปทางเข้าบาร์กลัวจะพลาดช่วงเวลาที่ตะวันนาปรากฏตัว เวลานี้ สมาชิกวงดนตรีประจำบาร์ขึ้นบนเวทีทีละคน นักดนตรีฟิลิปปินส์ผิวสีน้ำตาลหลายคนก้าวขึ้นไปบนเวทีเล็กตรงกลางบาร์ หยิบเครื่องดนตรีของตนขึ้นมาเตรียมจะเล่น แขกแต่ละคนไม่ให้ความสนใจกับสมาชิกวงดนตรีเหล่านี้มากนัก เพราะก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เคยมาที่บาร์แห่งนี้ ทุกค่ำคืนจะมีการแสดงดนตรีเป็นประจำ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทุกคนคิดไม่ถึงคือ หลังจากนักดนตรีเหล่านี้ขึ้นเวที พวกเขาเล่นเพลง Love Story ของตะวันนาจริงๆ เพลงนี้เป็นเพลงโด่งดังมากที่สุดเพลงหนึ่งของตะวันนา และแน่นอนแฟนคลับที่ชื่นชอบเธอ ต้องคุ้นเคยกับทำนองท่อนแรกของเพลงนี้อย่างดี ไม่มีใครคาดคิด นักดนตรีประจำบาร์เมื่อมาถึงจะเล่นเพลงดังของตะวันนา พวกเขาคิดคงเป็นการสร้างบรรยากาศให้มีชีวิตชีวา แต่หลังจาก intro จบ เสียงร้องของตะวันนาดังขึ้นกระทันหัน ทุกคนตกตะลึงไปชั่วขณะ หากเป็นนักร้องหญิงประจำวงเป็นผู้ร้องเพลงนี้ เสียงคงไม่คล้ายตะวันนามากถึงเพียงนี้ ยิ่งไปกว่านั้น นักร้องหญิงของวงนี้ยังถือแฮเบนโยกตัวตามจังหวะอย่างเบิกบานใจ เธอไม่ได้ขยับปากด้วยซ้ำ เช่นนั้นเสียงร้องนี้มาจากที่ใด เป็นแผ่นซีดีการแสดงสดหรือไม่ แต่นี่ไม่สมเหตุผล นักดนตรีเหล่านี้เล่นสด เป็นไปไม่ได้ที่เสียงร้องของตะวันนาจะเล่นจากซีดีเพียงอย่างเดียวใช่ไหม ขณะที่ทุกคนกำลังสับสน หญิงสาวงดงามรูปร่างสูงเพรียว ผมสีบลอนด์ดวงตาสีฟ้า สวมชุดกี่เพ้าจีนเดินออกจากทางเดินด้านหลังเวทีเล็กที่ให้นักดนตรีเดินขึ้นเวที หญิงสาวงดงามผู้นั้นถือไมค์ร้องเพลงขณะเดินออกไป มีคนจำหญิงสาวคนนี้ได้ทันที เธออุทานเสียงดังออกมา โอ้ นั่นตะวันนา ตะวันนาจริงๆ ทันใดนั้น บริเวณโดยรอบมีเสียงกรีดร้องแหลมสูง ทุกคนที่ร้องเพลงนี้ได้ต่างอดไม่ได้จะร้องคลอไป โยกตัวส่งเสียงกรีดไปตามกัน บรรยากาศในสถานที่นั้นอบอุ่นขึ้นกระทันหัน ไม่ต้องพูดถึงคนหนุ่มสาวที่ชื่นชอบตะวันนา แม้แต่มาหลันก็รู้สึกตื่นเต้นจนต้องกระโดดโลดเต้นไปด้วย เธอร้องเพลงของตะวันนาไม่ได้ มือเธอถือโทรศัพท์มือถือถ่ายวิดีโอ จากนั้นก้มหน้าโพสต์ข้อความในกลุ่มเพื่อน เกาะไปมาเป็นเกาะท่องเที่ยวอันดับต้นๆของมันดีฟเชิญซุปเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติอย่างตะวันนามาแสดงบนเวทีให้แขกระดับ high-end อย่างพวกเราโดยเฉพาะ คนอื่นต้องใช้เงินจำนวนมากไล่ตามไปดูคอนเสิร์ตของตะวันนาในที่ต่างๆ แต่สำหรับพวกเรา ตะวันนามาร้องเพลงให้ฟังโดยเฉพาะ ได้รับการต้อนรับเช่นนี้ สุดยอดจริงๆ ระหว่างรอขึ้นเวที ตะวันนาจินตนาการความเป็นไปได้ถึงความคิดเห็นของสาธารณชนนับหมื่น แต่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีคนอย่างมาหลัน ที่บรรยายว่าตนเองมาร้องเพลงให้แขกของเกาะไปมาฟังโดยเฉพาะ เย่เฉินกำลังเล่นโทรศัพท์ในห้องพัก บังเอิญเห็นกลุ่มเพื่อนของมาหลัน เขาถึงกับพูดไม่ออก แม่ยายเขามีความสามารถพิเศษจริงๆ สามารถใช้ทุกวิถีทางยกยอตัวเอง แม้ต้องแลกด้วยการดูถูกผู้อื่นเพื่อยกระดับตัวเองก็ตาม ตามคำบรรยายของเธอ ตะวันนาซุปเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้าของโลกเหมือนต้องลดตัวมาเป็นนักร้องประจำบาร์ แสดงให้เห็นว่าทักษะของเธอแข็งแกร่งมากเพียงใด เซียวชูรันเห็นโพสต์นี้เช่นกัน แต่ความคิดแตกต่างจากเย่เฉิน เย่เฉินเพียงเห็นว่าโพสต์นี้น่าสนใจ แต่เธอกลับรู้สึกละอายใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทราบว่าเย่เฉินสามารถเห็นกลุ่มเพื่อนของแม่ตนเอง สิ่งนี้ทำให้เธอยิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้น เพียงครู่เดียว ทั้งสองได้รับการแจ้งเตือนจากแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นอย่างรวดเร็ว นักร้องดังตะวันนาสวีท ขณะพักร้อนที่มันดี เธอร้องเพลงสดในบาร์ มาดูการถ่ายทอดสดกัน เย่เฉินรู้สึกสงสัย เหตุใดการถ่ายทอดสดได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วเช่นนี้ เขาปิดเสียงโทรศัพท์ คลิกเข้าไปเพื่อดูถ่ายทอดสดทางโทรศัพท์ในกลุ่มผู้ชม คนนับล้านแห่เข้ามาในห้องถ่ายทอดสดอย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นต่างๆเพิ่มขึ้นที่หน้าจออย่างบ้าคลั่ง เซียวชูรันดูเหมือนสนใจการถ่ายทอดสดเช่นกัน เธอหยิบหูฟังขึ้นมาสวม เย่เฉินได้ยินจากสัมผัสที่เฉียบคม ทราบจากเสียงแผ่วเบาที่ดังออกมาจากหูฟังของเธอ เธอกำลังรับชมการถ่ายทอดสดของตะวันนาจริงๆ บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ เวลานี้ในบาร์ หลังจากตะวันนาร้องเพลง Love Story จบ มีเสียงปรบมือ เสียงเชียร์ เสียงกรีดร้อง และเสียงนกหวีด แขกเหล่านี้ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ พวกเขาไม่เคยคิดฝันมาก่อน งานปาร์ตี้วันนี้ไม่เพียงได้เห็นตะวันนาตัวเป็นๆ แต่ยังได้ยินตะวันนาร้องเพลงสดอีกด้วย เป็นการรับชมที่ใกล้ชิดมาก แม้จะยืนอยู่แถวแรกหน้าเวทีขณะรับชมคอนเสิร์ต ยังไม่สามารถรับชมอย่างใกล้ชิดและได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นนี้แน่นอน หลังร้องเพลงจบ ตะวันนายิ้มพูดผ่านไมโครโฟนว่า สวัสดีทุกคน ฉันชื่อตะวันนาสวีท ฉันยินดีมากที่ได้มาร่วมงานปาร์ตี้ครั้งนี้กับทุกคน ขอขอบคุณกลุ่มบริษัทในเครือเกาะไปมา และคุณเบอร์นาร์ดเอโนที่เชิญฉัน หวังว่าทุกคนจะได้ใช้ค่ำคืนน่าจดจำนี้กับฉันบนเกาะเขตร้อนที่งดงามแห่งนี้ แฟนๆที่มาร่วมงานต่างกรีดกราดเสียงดังกระหึ่ม เวลานี้เบอร์นาร์ดเอโนและภรรยาถือไมค์เดินขึ้นบนเวที กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า คุณสวีทสมเป็นนักร้องหญิงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกจริงๆ การร้องเพลงสดของเธอมีเสน่ห์น่าดึงดูดใจ แม้แต่กระดูกเก่าๆของฉันยังอดไม่ได้ต้องสั่นไหวตามจังหวะ ฉันอยากถามแขกทุกคนที่มาร่วมงาน คุณยังอยากฟังเสียงร้องแสนไพเราะของคุณสวีทต่อไปหรือไม่ ต้องการ แขกในบาร์ส่งเสียงโห่ร้องต้อนรับเสียงดัง ตะวันนายิ้มกล่าวว่า ทุกคนคงทราบ ก่อนหน้านี้ฉันไปแสดงคอนเสิร์ต ยี่สิบ รอบในประเทศจีน สาเหตุที่ฉันมาเกาะไปมาเพื่อใช้โอกาสนี้พักผ่อนให้เต็มที่ บังเอิญพบคุณเบอร์นาร์ดเอโนที่นี่ ฉันจึงยอมรับคำเชิญของเขามางานปาร์ตี้ครั้งนี้ ในเมื่อทุกคนอยากฟังฉันร้องเพลง ฉันจะร้องอีก สองสาม เพลง อย่างไรก็ตาม เพลงที่จะร้องต่อไปไม่ใช่เพลงของฉัน แต่เป็นเพลงของคุณกู้ชิวอี้ที่ฉันร่วมงานด้วยในคอนเสิร์ตที่ประเทศจีนก่อนหน้านี้ ฉันชื่นชอบเพลงมือสังหารของเธอมาก หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเช่นกัน เวลานี้ ขณะที่ผู้ชมส่งเสียงโห่ร้อง แต่บนใบหน้าเซียวชูรันกลับกลายเป็นซีดเผือด แม้ระดับเสียงที่ออกจากหูฟังจะเบามาก แต่เสียงนี้เหมือนดังอยู่ข้างหูเย่เฉิน เมื่อได้ยินตะวันนาจะร้องเพลงมือสังหาร เขารู้สึกอับอายและกระสับกระส่าย จึงพูดกับเซียวชูรันว่า ที่รัก ฉันจะออกไปนั่งเอนหลังด้านนอกสักครู่ เซียวชูรันพยักหน้า สีหน้าเธอผิดปกติอย่างยิ่ง พูดว่า โอเค เมื่อมาถึงระเบียงด้านหลังวิลล่า บนท้องฟ้าที่ไร้มลภาวะทางแสง ทางช้างเผือกเหมือนไข่มุกที่กระจัดกระจาย ดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนสว่างพร่างพราย ทำให้มองเห็นความงามของอวกาศอันลึกล้ำและงดงาม เย่เฉินนอนเอนหลังบนเก้าอี้ มองไปยังทางช้างเผือกที่กระจ่างชัดเป็นพิเศษบนท้องฟ้า อดไม่ได้ต้องนึกถึงสองครั้งที่เขาหมกมุ่นอยู่กับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดารา ทั้งสองครั้งนั้นเขาล้วนอยู่ร่วมกับลินหวานเอ๋อ ครั้งแรก ขณะไปดูสถานที่ชาต้นแม่ของชาผูเอ๋อที่เคยเติบโตริมทะเลสาบเทียนฉือ และอีกครั้งในนอร์ดิก ขณะชมท้องฟ้ายามค่ำคืนขั้วโลกพร้อมลินหวานเอ๋อ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว และปางตราประทับมือที่ประกอบจากแสงเหนือลึกลับ แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขาไม่กล้าใช้ปางมือที่คดโกงนั้นอีก เดิมเขาคิดปางมือนี้วิเศษเลิศล้ำ สามารถสร้างพลังวิญญาณ แต่ต่อมาเขาพบว่าพลังวิญญาณที่เกิดจากปางมือนั้นเขาไม่อาจควบคุมได้ มันดึงดูดพลังวิญญาณทั้งหมดในร่างของเขาไปหมดสิ้น สะอาดหมดจดจนไม่หลงเหลือแม้เศษเสี้ยวธุลี ด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อาจบอกกล่าวได้ เขาอดไม่ได้ต้องมองท้องฟ้าที่ดวงดาราพรายพร่างด้วยความมึนงง เขาคิดถึงลินหวานเอ๋อ ยุคนั้นที่ไม่มีมลภาวะทางแสง หญิงสาวผู้นี้ยามมองไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ยาวนาน สาม ถึงสี่ร้อยปี เบื้องหลังนี้คงต้องรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวหลายร้อยปีที่ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูด ขณะครุ่นคิดเมื่อลอย เขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์เรือเร็วจากระยะไกล และเสียงท้องเรือกระแทกทะเลตลอดเวลา เสียงนี้ทำให้เขาตื่นตัวขึ้นทันที วันนี้เขาได้ยินเสียงเครื่องเรือและเครื่องบินทะเลจำนวนมากในมันดีฟ เรือเหล่านี้มีจำนวนหลายสิบจนกระทั่งหลายร้อยลำขับวนรอบเกาะไปมา แต่ในความทรงจำเขา เรือเหล่านั้นล้วนตกแต่งอย่างหรูหรา ไม่ทรงพลังมากนัก แต่จากที่ได้รับฟังตอนนี้ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังมาจากระยะไกลทั้งรวดเร็วและทรงพลังมาก เหมือนมีเครื่องยนต์หลายสิบเครื่องกำลังวิ่งอย่างบ้าคลั่ง ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังพุ่งใกล้เข้ามายังเกาะไปมาด้วยความเร็วสูงมาก เขาเคยเห็นเรือที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ตามเมืองชายฝั่ง เรือเหล่านี้เป็นเรือเร็วสำหรับการลักลอบขนของผิดกฎหมายโดยเฉพาะ เรียกกันทั่วไปว่าเวิร์นบิน สาเหตุที่เวิร์นบินต้องการกำลังแรงสูงมากเป็นพิเศษ เพราะเรือจำเป็นต้องรักษาความเร็วสูงมากเป็นพิเศษแม้ต้องบรรทุกของเต็มลำ ขอเพียงสามารถแล่นผ่านเรือที่ใช้ต่อต้านการลักลอบขนของผิดกฎหมายได้โดยไม่เกิดความเสียหาย ยิ่งเร็วยิ่งดี ไม่มีขีดจำกัดความเร็วสูงสุด ดังนั้น ท้ายเรือประเภทนี้จึงเต็มไปด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่แรงม้าสูง และเรือแต่ละลำมักมีหกเครื่องยนต์ แต่มันดีฟเป็นประเทศเกาะท่องเที่ยว พื้นทวีปที่อยู่ใกล้ที่สุดคืออินเดีย มีใครตาบอดวิ่งฝ่าท้องทะเล หกเจ็ดร้อย กิโลเมตรเพื่อลักลอบขนของผิดกฎหมายจากอินเดีย นอกจากนี้ มีอะไรในอินเดียคุ้มค่าจะลักลอบขนของมามันดีฟ นอกจากหมู่เกาะชาวพื้นเมือง ระดับการบริโภคเฉลี่ยของโรงแรมทั้งหมดในมันดีฟสูงกว่ายุโรปและสหรัฐอเมริกา พวกเขาต้องการสินค้าฟุ่มเฟือยจากยุโรป น้ำดื่มจากฟิจิ และวัตถุดิบชั้นยอดจากทั่วทุกมุมโลก เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะต้องการผลิตภัณฑ์จากอินเดีย ดังนั้นเย่เฉินมั่นใจ เรือเร็วเหล่านี้ต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนของผิดกฎหมายแน่นอน เช่นนั้นเรือเร็วจำนวนมากแล่นด้วยความเร็วสูงมาเกาะไปมา สาเหตุเพราะอะไร แม้เย่เฉินคาดเดาจุดประสงค์ชัดเจนของอีกฝ่ายไม่ได้ แต่เขาแน่ใจ อีกฝ่ายต้องมีเจตนาร้ายแน่นอน เขาขมวดคิ้วเล็กน้อย คิดกับตัวเองว่า หากมีเจตนาร้าย พวกเขาตามล่าใคร เบอร์นาร์ดเอโน เป็นไปได้ ท้ายที่สุดเขาติดอันดับชายร่ำรวยที่สุดในโลก หากจับตัวไปคงทำเงินได้ไม่น้อย ส่วนตะวันนา หญิงสาวผู้นี้ไม่ใช่ตะเกียงขาดน้ำมัน ในญี่ปุ่นมีนักฆ่าจำนวนมากต้องการฆ่าเธอ คนเหล่านี้อาจกำลังตามล่าเธออยู่เช่นกัน